เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้ฝนตกนะมา พาญาติโยมมาดูฝนตกกันแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ฝนตกนะโยมนะ แล้วจ๋อไปอยู่ไหนวะ <laughs> โยมดูตัวอะไรนะโยมนะ ฝนตกโยมน่าสงสารจังเลยดูดิไปนั่ง <laughs> เอ้ยไอ้อ้วน ไหนวะเออหงายหน้ามาแล้ว <laughs> ไอ้ไข่ย้อย เอ้ย หนาวป่ะผ้าห่มเปล่า ฮะ ฝนตก <laughs> ฝนตกไปอยู่ไหนวะที่แท้ไปอยู่นี่นี่เองนะโยมนะ อยู่ที่ชั้นสองอาโยมอาโจอี้นะถวายดาวว่าหนึ่งร้อยดวงสาธุ นมัสการหลวงพ่อสาธุคุณโยมนะ หนาวไหมอะผ้าห่มเปล่า อะ โอ้โห นึกว่าไปไหนโยม นะ นึกว่าไปอยู่ไหนโอ้โห นะหนีหนีหมาโยมขึ้นบนหลังคาไอเราว่าเอ๊ะบนหลังคาแล้วจ๋อจะไปอยู่ไหนล่ะ ที่แท้อยู่นี่นะโยมนะ มาอยู่นี่นี่เอง เป็นยังไง มันง่วงหรือมันอยาก อยากนอน นะ มันง่วงหรือมันอยากนอนเอามาตรงๆตอบมาตรงๆฝนตกแต่เช้าคุณโยมนะฝนตกแต่เช้านะที่วัดนะตอนนี้ก็ ฝนตก นี่คือชั้นสองคุณโยมชั้นสองบนกุฏินะ ฝนก็ตกปรอยลงมา ข้างล่างเนี่ยน้ำเนี่ยไหลเลยโยม น้ำไหลใช่ไหม นะแล้วก็ มีต้นไม้ต้นหนึ่งเอาไว้ให้เป็นร่มเงาแล้วก็มี เสียงแจ่มใสแสดงว่าไม่ปวดแผลโอ้โหปวดโยมนะปวดปวด นะแต่ก็กำรึงเสียงเอาไว้ก็รอสองโมงครึ่งนะหมอจะมาใกล้ๆสามโมงโยมนะจะต้องไปล้างแผลที่อนามัย ดังนั้นก็เลยอ่ะ ก็มาข้างบน กุฏิ ปรากฏว่า อ่ามาเปิดมุ้งลวด <laughs> เจอไอ้จ๋อมานั่งมานั่งหลบฝนอยู่ หนาวไหม ฮะ เอ้ยหันหน้ามาคุยกันดิ อ๋อ ไม่ทักทายเลยโยมนะนั่งทำเป็น อ๋อทำให้น่าสงสารใช่ไหม เนี่ยนั่งแอบตรงนี้นะโยมนะเพราะตรงนี้เขาปิดนะมันก็ทำให้ฝนมันไม่ไม่ไม่กระเด็นเท่าไหร่ไปแอบมุมเลยนะโยมนะ เจริญพรโยมนะบอกหายไวๆจะเดินรอบวัด <laughs> โยมนะไม่มาเป่าแผลให้พระหลานเว้ยมันก็ไม่หายสักทีดิ น้านั่งรถมาเลยนั่งรถเออรถไฟ บี ที เอส มาเลย นั่งเหมือนงอน <laughs> จ๋อหนาวไหม ปทุมธานีฝนตกจ้าสาธุคุณโยมนะ คุณโยมบอกหายไวๆเจ้าค่ะสาธุจ๋อเหงา <laughs> จ๋อน่าสงสารโยมไม่รู้หนาวหรือไม่หนาวไม่ยอมบอกเลยนะบอกหนาวไหม ก็ไม่ตอบคุณโยมนะไม่ตอบ นั่งนิ่งเลยนะนิ่งเลย เอ้ย ไอ้จ๋ออ้วน นะนั่งไม่สนใจเราเลยคุณโยมนะ อ๋อไม่มีใครเป็นอะไรคุณโยมมีอาตมาภาพอันนี้จ๋อโยม นี่อาตมาภาพไป สะดุดกับกิ่งไม้มาที่นี่ปรากฏว่ามันมันมันอักเสบนะต้องไปผ่าไปผ่าผ่าแผลคุณโยมนะเปิดแผลแล้วก็โอ้โหนี่แสบมากเนี่ยตอนนี้ยืนยืนนานๆเนี่ยแสบนะเดี๋ยวก็จะหยุดไลฟ์สดละนะ หายหายไวเจ้าข้าสาธุจ๋อหลบฝนคุณโยมนะ ไหนเอาคุณโยมเอา โยมเวทจ้า <laughs> เอาผ้าห่มมาให้จ๋อแล้วนะกำลังนั่งทำสมาธิไม่ว่าไม่รู้ว่าพุทโธหรือว่าหรือว่ายุบหนอพองหนอไม่รู้ หรือว่าหิวหนอหิวหนอ เวลาเดินก็ไก่ย่างหนอ ไก่ย่างหนอ <laughs> นะ ปากเกร็ดวัดปู่ฝนตกอ่าสาธุคุณโยมนะ จ๋อหลบฝนคุณโยมจ๋อหลบฝนไม่ได้เป็นอะไรนะนะไม่ได้เป็นอะไร หลบฝนเฉยๆเลยมาให้ญาติโยมดูเฉยๆไม่มีอะไรโยมก็นั่งดูลิงหลบฝนเฉยๆนี่แหละโยม นะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปล้างแผลแล้วนะเดี๋ยวจะไม่เจอจ๋อก็เลยอ้าวมานั่งหลบฝนตรงนี้ก็เลยมาไลฟ์สดให้โยมดูเดี๋ยวโยมจะถามหาเยอะนะ หลักสีก็ตกอ๋อสาธุนะ ก็ดูแลสุขภาพกันนะโยมนะอาตมาภาพก็จะต้องไปล้างแผลคุณโยม ปวดนะปวดกลางคืนนอนก็ปวด อาจารย์ให้จ๋อไปนั่งในกุฏิ ไม่ยอมเข้าไปคุณโยมนะ ไม่ยอมเข้านะเขาจะเข้าเป็นบางครั้งคุณโยม แต่ว่าเมื่อมาสักครู่เนี่ยนะก็ถ่ายคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะโยมนะ ได้คลิปหนึ่ง อ่าก็คือหลังจากที่เราที่กุฏิก็ไปกินมะม่วงกันหลวงตาเชิดนะก็ลูบหัวเล่นเล่นได้นะ ไปหายไวๆสาธุคุณโยมนะ จะเหงาคุณโยมเหงามานั่งหลบฝนโยม มานั่งหลบฝนตอนนี้ นะ คือนี่คือกุฏินะโยมนะนะกุฏิอาตมาภาพมีสองชั้นนะทีนี้ก็จะ มันจะมีมกอันนี้กุฏิรวมนะเขาเรียกว่ากุฏิรวม กุฏิรวมก็คือพระคุณเจ้าจะอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นจอมาอยู่ตรงนี้คุณโยมฝนตกนะฝนตกมาอยู่ตรงนี้ มาหลบฝนคุณโยมนั่ง ไม่รู้หนาวไม่หนาวไม่รู้ยังไง จ๋อ <laughs> เนาะเป็นตาเรือโตนนะโยมเนาะ <laughs> หลบฝนก็โยม อ่ะก็โมทนาญาติโยมก็แล้วกันมาให้โยมชมด้วยเฉยนะว่าฝนตกจ๋อไปอยู่ไหนก็อยู่นี่นะโยมนะเดี๋ยวจะไปล้างแผลก่อน นะ จ๋อได้เจอกันนะลูกนะ บายบาย เอฟ ซี ดิ จ๋อ <laughs> ไม่สนใจเลยโยม นั่งทำสมาธิเข้าฌานอยู่นะโยมนะ <laughs> หาคู่มันไม่ได้ดอกโยมจ๋อไม่เคยมีคู่จ๋อ อยู่ตัวเดียวโยมนะมีอะไรมาอยู่ใกล้ๆกัดหมดนะโยมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าหมาไม่ว่าแมวไม่ว่าแพะไม่ว่าอะไรจ๋อกัดหมดโยมไม่ว่าพระไม่ว่าโยมกัดหมดนะเพราะฉะนั้นเขาไม่เคยมีคู่เพราะฉะนั้นถ้าเอามาเนี่ยกลัวเขาจะกัดตัวเมียตายลำบาก แต่ก็ไม่แน่นะโยมเนาะ อาจจะรักกันก็ได้ถ้ามีตัวเมียมา <laughs> อ่ะก็ ขอหยุดการไลฟ์สดแค่นี้ก็แล้วกันนะคุณโยมนะขอให้มีความสุขกับการ ชมจ๋อก็แล้วกัน เจริญพร จ๋อ บ๊ายบาย เอฟ ซี ทีลูก